สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์สดของครูพี่วรรณค่ะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ มัวแต่ <laughs> ขี้เกียจนิดหน่อยเนาะ อืม ใครเข้ามาแล้วบ้าง เดี๋ยวเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันสักนิดนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่านเนาะ รอสักครู่นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วเนาะ โอ้ ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ สำหรับปี สองห้าหกแปด เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรตามที่คิดฝันไว้ตามเป้าหมายของตัวเอง คงต้องทำแล้วนะ จะรอต้นปีหน้าคงไม่ไหวนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วบ้าง วันนี้เป็นยังไงกันคะ ไปไหนกันบ้างเอ่ย วันนี้อากาศก็ร้อนๆ แล้วก็มีฝนตกนิดหน่อยเนาะ ก็ฝนตกนิดหน่อยเนี่ยค่ะ มันก็ยังทำให้อากาศร้อนมากๆนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงละกับเรื่องอากาศเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวรออีกสักครึ่งนาทีนะคะ ถ้าไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวจะได้ จะได้เริ่มไลฟ์ จะได้เริ่มไลฟ์อ่านหนังสือแล้วนะคะ อ่า มีคนเข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ คุณอะไรเอ่ย คุณอะไรเอ่ย คุณพี่ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ครูอาจจะอ่านชื่อไม่เห็นนะ พอดีชื่อขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> นะคะ อ่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาแล้วแชร์กันหน่อยค่ะ วันนี้ครูจะมาอ่านหนังสือเรื่องเงินเฟ้อคือคดีอาญานะคะ เขียนโดยดอกเตอร์วิชิตสายเกล้า หรือว่าพี่ชิด นี่ไงทุกคนเราอ่านกันมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตอนที่ เอ่อ บทที่สิบค่ะ บทที่สิบเนี่ย อ่านมาหลายวันแล้วนะเนี่ย บทที่สิบเนี่ย เดี๋ยวทบทวนให้อีกทีค่ะ บทที่สิบเนี่ย ชื่อบทว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีสิทธิ์รวย และในบทนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดที่เป็นเรื่องของ บิตคอยน์ นะคะ อ๋อ ค่อนข้างเยอะเนาะ วันนี้เรามาอ่านกันต่อค่ะ อ่า ก็จะเป็นหัวข้อที่พูดถึงว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ มันจะมีหัวข้อที่สรุปไว้เป็นข้อๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงจากระดับรากหญ้าหรือว่า a bottom up movement นะคะ หรือข้อสองก็คือการเป็นมากกว่าสกุลเงินดิจิทัล อันนี้ก็คือหมายถึง Bitcoin นั่นน่ะนะคะ More than a digital currency อ่ะ ข้อที่สามนะ เราน่าจะจบกันอยู่ที่ข้อที่สองแล้วต่อข้อที่สามเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แคปมาแล้ว กดแชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่คุณอยากให้เข้ามาฟังนะคะ ครูพี่วรรณอ่านหนังสือเรื่องเงินเฟ้อคือคดีอาญา ถ้าคุณยังไม่เคยอ่าน ถือว่าเป็นโอกาสของคุณที่จะมาได้ ที่จะได้มาฟังครูได้อ่านให้ฟัง อย่างน้อยเบื้องต้นก็ยังดี แล้วก็เป็นการเปิดใจให้กับคุณลองไปลองหาดูนะคะ ลองหามาอ่านกันดูค่ะ อ่ะ ข้อสามนะคะ ข้อสามเนี่ย ข้อ สาม ในหัวข้อที่ว่าแล้วเราต้องเตรียมตัวอย่างไร ข้อ สาม ก็คือ Digital Identity and the Internet of Things การมีตัวตนดิจิทัลและอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่าย บิตคอยน์เป็นเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยสร้างตัวตนดิจิทัลที่เชื่อถือได้ ซึ่งยังเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในระบบการเงินปัจจุบัน ทั้งที่ทุกวันนี้การทำธุรกรรมทุกอย่างแทบจะต้องทำผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมด นอกจากนี้มนุษย์เรายังมีการนำคลังข้อมูลทรัพย์สินและของมีค่าต่างๆ ขึ้นไปเก็บรักษาไว้บนระบบออนไลน์ เป็นจำนวนมหาศาล รวมถึงมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายได้อีกเป็นล้านๆชิ้น ที่กำลังจะเข้าไปอยู่บนอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เหล่านี้จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา บางชิ้นจะช่วยติดตามเฝ้ารักษาสุขภาพของเรา ช่วยควบคุมการขับรถให้ปลอดภัย หรือช่วยเรื่องการเรียนรู้และการทำงานต่างๆ ให้ง่ายและเร็วขึ้น ฉะนั้นเราต้องหาวิธีการจัดการและโยกย้ายทรัพย์สิน โยกย้ายทั้งทรัพย์สินของมีค่าและข้อมูลต่างๆ เพื่อรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว พี่ชิดเชื่อว่าบิตคอยน์จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ รวมถึงการสร้างงานใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ แบบที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อน ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมนัสนาย ยินดีต้อนรับ ขอบคุณสำหรับหัวใจ ขอบคุณนะคะ เรามาอ่านหนังสือกันต่อค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณค่ะ อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้นิดนึง ดีค่ะ ชวนเพื่อนๆกันเข้ามานะคะ วันนี้เย็นวันเสาร์นะ วันเสาร์ <laughs> วันเสาร์ก็ยังสุขใจอยู่นะคะ <laughs> สุขใจทุกวันเลยมาห้องครูพี่วรรณเนี่ยนะคะอ่ะข้อที่สี่ New Skill and Opportunities การเข้าใจทักษะใหม่และโอกาสใหม่ พี่ชิดคิดว่าผู้นำในองค์กรชั้นนำทุกคน ต่างตระหนักดีว่า บิตคอยน์ มีศักยภาพ และจะสร้างโอกาสในการเจาะหรือเปิดตลาดใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยเข้าถึงมาก่อน บางคนถึงกับเปลี่ยนทัศนคติต่อเทคโนโลยีนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้มองเห็นโอกาสใหม่ๆเหล่านั้น ถึงแม้จะยังไม่ได้เข้าใจมันอย่างละเอียด แต่ก็เข้าใจเพียงพอที่จะเห็นถึงพลังของมัน และเริ่มเปลี่ยนแปลงเพื่อความอยู่รอดขององค์กรในยุคดิจิทัลแห่งอนาคต บิตคอยน์จะส่งผลกระทบกับทุกอุตสาหกรรมกับทุกอุตสาหกรรม เหมือนกับที่อินเทอร์เน็ตหรือเครื่องจักรไอน้ำได้เคยสร้างปรากฏการณ์และโอกาสใหม่ๆ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เทคโนโลยีได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เราจำเป็นต้องเข้าไปสำรวจและวิเคราะห์อย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นก็จะเตรียมตัวพลาดโอกาสขึ้นเรือลำนี้ที่กำลังออกท่องน่านน้ำใหม่ไปอย่างน่าเสียดาย ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ คุณมนัสนัยและเพื่อนๆทุกคนค่ะ ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญออกมาอธิบายว่าบิตคอยน์ทำงานอย่างไร กันเยอะแยะไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ให้บริการด้านการเงินอีกหลายองค์กรที่ยังคงมีปัญหา เนื่องจากผู้บริหารระดับสูงยังไม่เข้าใจและมองไม่ออกว่าบิตคอยน์มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าความรู้เชิงเทคนิคของเทคโนโลยีจะมีความสำคัญน้อยกว่าความเข้าใจว่าตัวเรานี่แหละที่จะทำอะไรและได้ประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง คือมึงไม่ต้องไปเข้าใจก็ได้ว่าโครงสร้างธุรกรรมบิตคอยน์ทำงานยังไง แค่มึงรู้ว่ามึงใช้งานมันได้แบบไม่ต้องขออนุญาตใครก็พอ โดยต่อให้เราจะเข้าใจมันมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามก็ไม่เป็นปัญหา แต่ที่ผ่านมาบิตคอยน์ก็ได้รับการยอมรับจากหลายภาคส่วน ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐในบางประเทศ จนถูกพัฒนาให้มีความก้าวหน้าไปอย่างมาก ทั้งการขุด การใช้พลังงาน หรือการพัฒนา layer สอง layer สาม ของบิตคอยน์ <coughs> นี่แม่งเพิ่งเริ่มต้นเองนะ มันเริ่มต้นแล้วและจะไปต่อไม่หยุด เพราะมันมีใครหลายๆคนที่เขามองเห็นวิธีการใหม่ ในการทำธุรกรรมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องมีใบอนุญาต และไม่ต้องมีพ่อมึงอย่างเฟดมาควบคุมและเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินแม่งทุกปี มันคือเครือข่ายธนาคารแบบใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยจินตนาการได้มาก่อน ค่ะ และในส่วนข้อที่ห้านะคะสำหรับการเตรียมตัวก็คือ Bank of One หรือว่าการเกิดขึ้นของเครือข่ายธนาคารส่วนบุคคล แม้คนจะเริ่มมองเห็นเหมือนกันแล้วว่า บิตคอยน์จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมธุรกิจการเงินและการธนาคาร ระบบธนาคารในอนาคตเป็นเพียงการทำงานของซอฟต์แวร์และสัญญา สัญญาอัจฉริยะหรือว่า Smart Contract ที่จะทำงานทุกอย่างแทนคนโดยอัตโนมัติ แต่ที่คนยังเห็นต่างกันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บางความเห็นคาดว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ปี แต่บางคนคาดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น พี่ชิดคิดว่ามึงอย่าไปเดาให้เสียเวลา เพราะมันจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่ทันสังเกต แต่รู้ตัวอีกทีคือมึงจะได้ใช้ระบบใหม่นี้แน่นอน ไม่ว่าจะแบบโดนใครบังคับหรือแบบสมัครใจ สวัสดีคุณกุ้ง สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้บางหน่วยงานในบางประเทศได้นำบิตคอยน์มาทดลองใช้ในการชำระหนี้ โดยเชิญกลุ่มธนาคารมาร่วมด้วย ผลปรากฏว่าเกิดการต่อต้านจากกลุ่มธนาคาร มันจึงเป็นเรื่องของทัศนคติว่าเราจะปฏิเสธหรือยอมรับมัน เรามักได้ยินเสมอว่าให้เผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะอะไรที่ต้องเกิดมันก็จะเกิด ไม่เกี่ยวกับว่าเราจะชอบหรือไม่ การเกิดขึ้นของบิตคอยน์จะส่งผลให้เกิดการปฏิวัติอีกหลายๆด้าน กลุ่มธนาคารไม่ได้กังวลการแข่งขันจากธนาคารด้วยกันเอง แต่สิ่งที่ธนาคารที่ธนาคารกลัวที่สุดคือการเกิดขึ้นของ Bank of One หรือเครือข่ายธนาคารส่วนบุคคล ธนาคารสายพันธุ์ใหม่นี้ตั้งอยู่บนคอนเซปต์ที่ว่ามนุษย์จะมีอิสระในการใช้งานการเงินการธนาคารได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลาง เพราะการพึ่งการต้องพึ่งตัวกลางของระบบการเงินในปัจจุบันมันคือคอนเซปต์แบบ Bank of Many หมายความว่ามีหนึ่งธนาคารแต่ให้บริการคนหลายคนและหลากหลายระดับ ซึ่งการบริการจะแตกต่างกันไปด้วยนะ เช่น คนธรรมดาอย่างพวกเราถ้าฝากประจำอาจจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนรวยหน่อยมีเงินฝาก หนึ่งร้อย ล้าน จะได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเรากู้เงินจะจะเจอดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นพวกเศรษฐีหรือบริษัทยักษ์ใหญ่เวลากู้จะได้ดอกเบี้ยต่ำๆ แค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าคอนเซปต์ของธนาคารแบบนี้แม่งอุ้มคนรวยช่วย elite แถมถ้าเราต่อต้านรัฐบาลหรือโดนหมายหัว เราจะโดนอายัดบัญชี เหมือนที่พวกแกนนำการประท้วงต่างๆ เคยโดนกันมาทั่วหน้าแล้ว นี่คือความเหี้ยของ Bank of Many แต่ถ้าเป็น Bank of One ผู้คนจะได้รับการบริการเดียวกันในทุกๆระดับชนชั้นของสังคม มันเป็นเครือข่ายธนาคารแห่งอนาคตที่เชื่อมโยงกันด้วยแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของทุกคนทั่วโลก เป็นระบบที่ทำงานของมันเองแบบกระจายศูนย์ ไม่มีตัวกลางมาเสือก เป็นระบบธนาคารบิตคอยน์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมจากรัฐบาลและธนาคาร และนี่คือโอกาสใหม่ ไม่เฉพาะแต่บริษัทใหญ่หรือรัฐบาลประเทศไหน แต่เป็นโอกาสเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกอย่างยุติธรรม โดยธนาคารสายพันธุ์ใหม่นี้จะดำรงอยู่ด้วยสองเหตุผลหลักก็คืออ่ะมาดูกันนะคะ สองเหตุผลหลักคืออะไร หนึ่ง เหตุผลด้านความปลอดภัยหรือว่า security reason พี่ชิดก็ยังเชื่อเหมือนเดิม not for, uh, not your key not your bitcoin หากเราไม่ถือ uh, key เป็นของตัวเอง Bitcoin นั้นก็จะไม่ใช่ Bitcoin ของเรา แอนเดียส แอนโทโนปูลอส ได้พูดไว้ว่า Bitcoin เป็นแนวคิดแบบ Decentralized ที่เราต้องพึ่งพาตัวเอง คือต่างคนต่างเก็บ Bitcoin ไว้กับตัวเอง บริหารจัดการ private key ของตัวเอง อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติแล้ว แนวคิดนี้สามารถใช้ได้กับคนบางกลุ่ม ที่มีความเข้าใจและคุ้นเคยกับเทคโนโลยีเป็นอย่างดีเท่านั้น แต่ถ้าเรา ต้องการให้บิตคอยน์เข้าถึงคนส่วนใหญ่ เข้าถึงชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา หรือแม้แต่คนใกล้ตัวอย่างพ่อแม่ของเรา มันคงเป็นเรื่องยากเกินไปที่คนเหล่านี้จะมาทำความเข้าใจกับเรื่องศัพท์แสงต่างๆของบิตคอยน์ สิ่งที่เขาควรรู้ก็เพียงแค่ว่าบิตคอยน์เป็นเสมือนทองคำดิจิทัล เป็นเทคโนโลยีเพื่อการเก็บออมในระยะยาว สามารถโอนฝากเพิ่มสะสมเพิ่ม และสามารถเช็คยอดสะสมบัญชีของตัวเองได้ตลอดเวลา ฉะนั้นพี่จึงเชื่อว่าเรายังมีความจำเป็นต้องมีใครสักคนเข้ามาช่วยทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพย์สินดิจิทัล เป็นผู้ช่วยเก็บรักษา private key เป็นคนกลางช่วยจัดการช่วยบริหารจัดการเชิงเทคนิค และเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านบิตคอยน์ที่คอยอำนวยความสะดวกให้คนส่วนใหญ่ใช้งานบิตคอยน์ได้ง่ายขึ้น ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังกลับไปสู่ Centralized Trust Model หรือระบบรวมศูนย์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามบิตคอยน์เป็นระบบเปิด มีความโปร่งใส ข้อมูลทั้งหมดในบล็อกเชนเป็นข้อมูลสาธารณะ ทำให้ตัวกลางสามารถถูกตรวจสอบความจริงได้ตลอดเวลา โดยที่ลูกค้าหรือผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องร้องขอข้อมูล หากเราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังในการขับเคลื่อนไปสู่สังสังคมเศรษฐกิจดิจิทัล เราก็ยังต้องจำเราก็ยังจำเป็นต้องมีองค์กรใหม่เข้ามาทำหน้าที่นี้ มันอาจจะเป็นธนาคารเจ้าเดิมๆที่สามารถขยายบริการจากเงินเฟียตมาสู่บิตคอยน์หรือเป็นธนาคารสายพันธุ์ใหม่ที่เข้าใจและเป็นมิตรกับสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งพี่ชิดขอเรียกธนาคารพวกนี้ว่าธนาคารบิตคอยน์หรือ Bitcoin Bank สวัสดีนะคะ ตอนนี้ใครยังอยู่กับเราบ้างเอ่ย คุณจัสมิน สวัสดีนะคะ คุณจัสมินแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังอ่านหนังสือที่ชื่อว่าเงินเฟ้อคือคดีอาญาค่ะ เป็นหนังสือที่เพิ่งออกมาใหม่เมื่อช่วงต้นปีนะคะ คุณลองไปดูได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะ หรือว่าจะไปดูใน showcase ที่อยู่ในไปดูในตะกร้าที่อยู่ใน showcase ของครูได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังต่อนะคะ ในข้อที่หก เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ข้อที่หกก็คือ Human Future อนาคตที่คนเป็นมนุษย์มากขึ้น พวกเราทราบหรือไม่ว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกยังไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินจากธนาคาร แม้แต่ในอเมริกาซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เจริญที่สุดในโลก แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันยังไม่มีบัญชีกับธนาคาร อือ เป็นไปได้เหรอคะเนี่ย อืม น่าสนใจอ่านต่อเนาะ ฉะนั้นยังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจในโลก เอ่อ ระบบเศรษฐกิจโลก เนื่องจากยังเข้ายังเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินต่างๆ ที่ถูกรวมศูนย์อยู่ในระบบการเงินการธนาคารในปัจจุบัน สวัสดีค่ะคุณทอม ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณสำหรับใจส้มค่ะ กำลังอ่านบทที่สิบคุณทอมค่ะยังไม่จบสักทีค่ะ เล่มเล่มนี้ปิด เงินเฟ้อคือคดีอาญา สวัสดีจ้ะน้องเนเน่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่บ้านฝนตกไหม <laughs> วันนี้อากาศร้อนมาก ฝนตกมานิดนึงแล้วมันก็ยังทิ้งแบบไอระเหยความร้อนนะคะ สวัสดีจ้ะเนเน่นะคะ เล่มนี้ก็ยังอ่านกันไม่จบนะคะ เงินเฟ้อคือคดีอาญาเป็นบทที่สิบ แล้วบทนี้ก็จะพูดถึงบิตคอยน์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวครูอ่านต่อเลยเนาะ อ่ะก็คือเรื่องของอนาคตที่คนเป็นมนุษย์มากขึ้น อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนละ <laughs> นะคะเอาย้อนนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แม้แต่ในอเมริกาซึ่งนับเป็นหนึ่งในประเทศที่เจริญที่สุดในโลก แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันยังไม่มีบัญชีกับธนาคาร ฉะนั้นยังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจโลก เนื่องจากยังเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินต่างๆ ที่ถูกรวมศูนย์อยู่ในระบบการเงินการธนาคารในปัจจุบัน บิตคอยน์จะเข้ามาช่วยปลดแอกความยากจนและความไม่เท่าเทียมเชิงโอกาส เพื่อนำพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งและมีส่วนร่วมในกิจกรรมการค้าโลก พี่ชิดเชื่อว่าคงไม่มีใครมีความสุขและสนุกกับมันแน่ๆ หากสิ่งที่พวกเรากำลังทำจะยิ่งช่วยให้คนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ซึ่งมีอยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกร่ำรวยขึ้นไปอีก แต่บิตคอยน์เกิดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อกระจายความเจริญ และความมั่งคั่งไปสู่วงกว้าง เทคโนโลยีควรเปิดโอกาสให้เราได้ตั้งคำถาม และทดลองสิ่งใหม่ๆ <coughs> ได้อย่างสร้างสรรค์ เช่นมีสิ่งไหนที่เรายังทำมันไม่ได้ พวกเราจะรวมพลังกันเพื่อทำมันให้ได้อย่างไร และเราทำมันให้เป็นความจริงได้ พี่ชิดเชื่อว่าความมีอารยะ ระดับศีลธรรมและมนุษยธรรมในอนาคตต้องดีกว่า หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน บิตคอยน์จะปฏิวัติสังคมให้น่าอยู่ ผู้คนมั่งคั่ง และมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มึงจะไม่อยากอยู่บนโลกแบบนั้นหรอ นี่คือคำถามที่พี่ชิดทิ้งไว้ จบข้อที่หกในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ อารมต่อข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดก็คือ Tool for the Real Revolution หรือว่าเครื่องมือเพื่อการปฏิวัติของแท้ <laughs> แอบเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ ถึงแม้ถึงตอนนี้ บิตคอยน์ยังไม่ได้เป็นคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็จริง เพราะมีเพราะมันมีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนั่นเอง แต่ลองให้มันวิ่งอีกสัก สิบถึงยี่สิบ ปีสิ เราจะได้เห็นอิทธิฤทธิ์อันทรงพลังของมัน เราจะได้เห็นการกระตุ้นให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆตามมาอีกมากมาย บิตคอยน์เป็นเครื่องมือเพื่อการปฏิวัติของแท้ มันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการปฏิรูปสังคมทุกมิติไปสู่สังคมดิจิทัลแบบเบ็ดเสร็จ ถึงแม้องค์ประกอบหลักของบิตคอยน์คือเทคโนโลยีและแนวคิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นมานานตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้ว แต่การปฏิวัติที่แท้จริงของมันคือเรื่องงาน มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานของพวกเราไปอย่างสิ้นเชิง คอมพิวเตอร์จะเข้ามาแทนที่งานบริการต่างๆ ที่ทุกวันนี้ต้องใช้คนทำอยู่ ทุกอย่างจะเปลี่ยน งานเก่าจะตาย แต่งานใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นแบบไม่สิ้นสุด <coughs> อย่างที่เรายังคิดไม่ถึงเช่นกัน โลกเรามาถึงจุดเปลี่ยนแบบกระทันหัน โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่ทัน เอ่อ ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โลกเรามาถึงจุดเปลี่ยนแบบกระทันหัน โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันได้ตั้งตัว เนื่องจากในเวลานี้ โลกได้เกิดการบูรณาการของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไป สองสาม อย่างพร้อมๆกัน พวกเราลองนึกถึงวันที่เครื่องจักรผลิตเข็มหมุด เอ่อ มันขึ้นมาแทนคนงานตอกเข็มหมุด หรือวันที่เครื่องคอมพิวเตอร์มันมาแทนเครื่องพิมพ์ดีดสิ มันมีคนตกงานทันทีจำนวนมหาศาลถูกไหม แต่ในที่สุดเทคโนโลยีที่มาแทนงานเดิมก็จะสร้างงานใหม่ๆให้กับคนที่เตรียมพร้อมมากกว่าคนอื่นอยู่เสมอ แล้วพวกเราพร้อมกับงานรุ่นรูปแบบใหม่ในโลกยุค Bitcoin Standard หรือยัง เตรียมพร้อมกันหรือยังคะทุกคน อ่ะ ข้อที่แปดนะคะ ในเรื่องของการเตรียมพร้อมเตรียมตัวเนาะ บิตคอยน์ในฐานะทรัพย์สิน เอ่อ สำ ขอโทษค่ะ บิตคอยน์ในฐานะทรัพย์สินสำรองของโลก บิตคอยน์กำลังจะกลายเป็นทรัพย์สินใหม่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา บริษัท องค์กร หรือแม้กระทั่งประเทศ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเรา เวลาที่มันมาใหม่ๆ เราไม่จำเป็นต้องไปรู้ไปเกี่ยวข้องกับมันก็ได้ แต่สักพักเมื่อถึงจุดที่มันกลายเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ให้การยอมรับ หรือคน อ่า หรือคนทั่วไปยอมรับ จากที่มันเคยเป็นทางเลือก มันจะกลายเป็นสิ่งที่บังคับเราในทันที ซึ่งเราไม่สามารถหนีมันได้ บิตคอยน์กำลังจะเป็นสิ่งนั้น มันกำลังจะกลายเป็นมาตรการมาตรฐานการเงินโลกใหม่ที่เรียกว่า Bitcoin Standard ประเทศต่างๆจะเริ่มขยับตัวสะสม Bitcoin เป็นทรัพย์สินสำรองของประเทศ ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าบางประเทศจะตัดสินใจลดสัดส่วนทองคำลงด้วยซ้ำ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าฟังก์ชันมันซ้ำซ้อน มัน อ่า ซ้ำซ้อนกัน ส่วนประเทศไทยจะขยับตัวตอนไหน พี่คิดว่าไม่ต้องรอภาครัฐ แต่พวกเราทุกคนนี่แหละที่เริ่มเก็บสะสมบิตคอยน์ด้วยตัวเองได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพราะพอมันเป็นเรื่องของเงินมึงยิ่งช้ายิ่งเสียเปรียบ เพราะคนช้าจะถูกดูดซับความมั่งคั่งไปเรื่อยๆ เงินที่เป็น hardest money อย่าง Bitcoin จะฆ่าล้างโคตรเงินอื่นๆ ที่กระจอกกว่ามันทั้งหมด ฉะนั้นใส่ก่อนได้เปรียบ คนตัวเล็กอย่างเราต้องเร็วเข้าไว้ ช้าไม่ได้เด็ดขาด สักครู่นะคะ ครูขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บเดียวนะคะ เวลาอ่านมันก็ใช้พลังนะทุกคน มันมีความแบบเรื่องของการหายจงหายใจนี่ต้องพร้อมนะคะ แต่ก็แปลกนะ เวลาที่ครูร้องเพลงนี่ครูกลับแบบเออเหนื่อยน้อยกว่า แปลกๆค่ะ <laughs> อ่ะ ข้อที่เก้านะคะ การเตรียมตัวเนาะ บิตคอยน์กำลังจะเข้าไปเป็นทรัพย์สินตัวแทน เอ่อ ทรัพย์สินตัวใหม่ แทนการถือเงินสดในบัญชีของบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Public Company หรือ Private Company แนวโน้มนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปลายปีคศสองพันยี่สิบ ที่บริษัท MicroStrategy นำโดย นำโดย Michael Saylor ได้นำเงินสดของบริษัทประมาณ หนึ่งพัน กว่า ขอโทษนะคะ แสงมันไม่พอเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ ที่บริษัท MicroStrategy นำโดย Michael Saylor นะคะ ได้นำเงินสดของบริษัทประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านล้านดอล หนึ่งพัน กว่าล้านดอลลาร์ไปลงทุนใน Bitcoin จากนั้นก็มีบริษัทอื่นๆ ทยอยทำแบบเดียวกัน แม้กระทั่ง อีลอน มัสก์ ยังเอางบของบริษัท เทสลา เข้าไปซื้อ Bitcoin ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แต่และพี่ชิดคิดว่า เทสลา ไม่น่าจะเป็นบริษัทสุดท้ายที่เดินตาม playbook นี้ ถามเล่นๆว่าใครจะเป็นรายต่อไป ทำไมไม่เป็น Apple Amazon Google หรือแม้แต่ Facebook ซึ่งพี่เชื่อว่ายังมีบริษัทอีกเป็นร้อยเป็นพันบริษัทที่กำลังเข้าไปลงทุนใน Bitcoin เป็นทรัพย์สินใหม่ในบัญชีแทนการถือเงินสดอย่างดอลลาร์ พวกเราอาจจะสงสัยว่าแม่งจะทำแบบนี้กันทำไม แรงจูงใจคืออะไร พี่ชิดคิดว่าสาเหตุมาจากสองสาเหตุหลัก อย่างแรกคือการที่บริษัทถือบิตคอยน์แทนเงินสด เป็นการลดความเสี่ยงจากเงินดอลลาร์หรือเงิน fiat ท้องถิ่นด้อยค่า ในวงเล็บเฟดและธนาคารกลางของทุกประเทศ พิมพ์เงินออกมาเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจที่หยุดชะงักจากโควิด วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่วนอีกเหตุผลมาจากความต้องการของนักลงทุนในกองทุน หรือสถาบันบริหารกองทุนขนาดใหญ่ที่ต้องการลงทุนในทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเครื่องมือทางการเงินเดิมๆอย่างหุ้นหรือพันธบัตร <coughs> ซึ่งบิตคอยน์ในสายตาของคนพวกนี้ มันคือหนึ่งในทรัพย์สินทางเลือกใหม่ที่ทำกำไรได้สูง แต่ด้วยกฎและข้อจำกัดทางการบริหารกองทุน อาจจะทำให้ยังไม่สามารถลงทุนในบิตคอยน์ได้โดยตรง ทำให้การเข้าซื้อบิตคอยน์ อี ที เอฟ หรือซื้อหุ้นในบริษัทที่มีทรัพย์สินอย่างบิตคอยน์ในบัญชี ดูเหมือนจะเป็นทางออกในช่วงเวลานี้ ไม่เชื่อดูการเติบไม่เชื่อดูการโตของ Bitcoin อี ที เอฟ ที่เกือบจะแซง Gold อี ที เอฟ ที่อยู่มานานกว่าเป็นสิบ สิบปี หรือดูราคาหุ้นของบริษัท MicroStrategy ที่คนแห่เข้าไปซื้อตามๆกันในช่วงที่ผ่านมาสิ ความน่ากลัวของเทรนด์นี้ในความคิดพี่ชิดก็คือ พอพวกสถาบันหรือบรรษัทยักษ์ใหญ่มันขยับตัวตามๆกัน จะส่งผลให้ราคาของบิตคอยน์พุ่งทะยานทันที เพราะจำนวนบิตคอยน์ที่มีการซื้อขายกันได้ มันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ demand กลับเพิ่มขึ้นอ่ะกลับกลับเพิ่มไม่หยุด ไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยแบบเราซื้อทีละพันทีละหมื่น แต่ไอ้พวกนี้มันซื้อกันทีเป็นหมื่นล้าน มึงจะเอา cash on demand ที่ไหนมา convert เป็น Bitcoin ได้ทัน พวกมันเอ่อได้ทันพวกมัน แล้วนี่คือความเสี่ยงในระดับประชาชนนะ ลองนึกถึงสเกลระดับชาติสิ ชาติไหนที่แม่งล้าหลังตามไม่ทันเพื่อน มันจะต้องจ่ายแพงขนาดไหนในการที่จะมีบิตคอยน์เพื่อปกป้องอธิปไตยทางทางการเงินของตัวเอง หรือแม้แต่จะยังมีบิตคอยน์เหลือให้มันครอบครองได้อีกไหม มึงอยากเห็นประเทศชาติล่มจมแตกสลายกันเหรอ พี่ชิดว่านี่คือความเสี่ยงที่น่ากลัวมากสำหรับการไม่เรียนรู้และไม่เข้าใจบิตคอยน์อ่ะลองดูนิดนึงนะคะว่าเหลืออีกกี่ข้อเนาะ เหลือข้อสิบ อ่าแล้วก็หัวข้ออีกข้อนึงเนาะให้ถือบิตคอยน์เฉยๆ โอกาสสุดท้ายที่จะได้ขยับชนชั้น อูเยอะอยู่เหมือนกันน่ะ อ่าฮะ <laughs> เยอะเหมือนกัน แต่ครูคิดว่าเดี๋ยวอ่านพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมีเรื่องจะมาเล่านิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับการอ่านหนังสือเรื่องเงินเฟ้อคือคดีอาญาของเราวันนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของเอ่อการเตรียมตัวนะ เราอ่านอยู่จนถึงข้อเก้านะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันในเอ่อข้อสิบนะคะ ข้อสิบเนี่ยชื่อหัวข้อว่าพวกมึงจงเตรียมตัวเป็น elite ใหม่นะคะ พวกมึงจงเตรียมตัวเป็น elite ใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้จะพยายามมาให้เร็วกว่านี้หน่อย <laughs> จะพยายามไม่ขี้เกียจนะคะทุกคน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้มาคุยอะไรกันนิดนึง อ่ะ ถอดแว่นก่อน อ่ะวัน